บทที่ สี่ร้อยยี่สิบ จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณ วันแรกในการประมูลครั้งใหญ่ของราชสำนักบรรพชน สมบัติที่ดึงดูดความสนใจได้ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง สมบัติล้ำค่าจำนวนมากไม่เพียงปรากฏขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างสถิติในการประมูลสมบัติจิตวิญญาณอีกด้วย นอกจากนั้นยังมีจักรพรรดิอีกหลายองค์ทยอยปรากฏตัวเป็นประวัติการณ์ ซึ่งรวมถึงจักรพรรดิมังกรผลึกซึ่งเป็นจักรพรรดิอันดับแรก และจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเป็นอันดับสาม แต่จริงๆแล้วมันเป็นผู้ดูแลและจัดการราชสำนักบรรพชน ขนาดการประมูลวันแรกสมบัติหายากก็ได้ปรากฏขึ้นแล้ว และในวันประมูลต่อๆไปจะมีสมบัติล้ำค่าอะไรปรากฏขึ้นอีก ในวันรุ่งขึ้นเมื่อแสงตะวันสาดส่อง ผู้เข้าร่วมประมูลทุกคนที่เข้าร่วมการประมูลก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง ตั้งตารอการปรากฏของสมบัติหายากกว่าในวันนี้ ในตอนนี้ถังซานอาจเป็นผู้เดียวที่ยกเว้น หัวใจของเขาโบยบินไปที่เมืองจื่อเฉิง หากไม่ติดที่เขาต้องเข้าร่วมการประมูลสมบัติพิสดารก่อนจึงค่อยจากไปเขาคงบินไปเมืองจื่อเฉิงนานแล้ว แน่นอนว่าการประมูลไม่สามารถฝากความหวังไว้กับจางห้าวซวนได้อย่างแท้จริง ถังซานเองรู้ดีที่สุดเกี่ยวกับการแยกแยะสมบัติล้ำค่าและการลงทุนให้คุ้มกับความเสี่ยง ในบรรดาสมบัติทั้งหมดที่ประมูลเมื่อวาน อันที่จริงแล้วมีสมบัติสองชุดที่เขาต้องการ อย่างแรกคือหินคุ้มภัยที่สร้างมาจากเมล็ดดอกไม้สวรรค์ ซึ่งมันไม่เพียงช่วยขจัดโชคร้าย แต่ที่สำคัญกว่านั้นมันยังสามารถช่วยให้ผ่านภัยพิบัติได้อีกด้วย ถังซานเข้าใจผลของเมล็ดดอกไม้สวรรค์นั้นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีกลีบทานตะวัน ถ้าเขาได้รับกลีบทานตะวันโดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถมั่นใจได้ว่าจะได้รับพลังสายเลือดของจักรพรรดิวิญญาณทานตะวัน ซึ่งเป็นขุมพลังสี่อันดับแรกของจักรพรรดิ และเขาต้องค่อยๆดูดซับมันถึงแม้ว่าในอนาคตมันจะไม่สามารถไปถึงระดับ สิบสอง แต่ก็ไม่มีปัญหากับจุดสูงสุดระดับ เก้า อย่างแน่นอน ในฐานะสายเลือดของจักรพรรดิวิญญาณอันดับแรกจึงไม่มีอะไรต้องเสีย แต่น่าเสียดายที่มันถูกจักรพรรดิวิญญาณโลกนำออกไป และเขาเองก็ไม่มีสิทธิ์ร่วมในการประมูลเลย ดังนั้นจึงเป็นไปได้อย่างยิ่งที่วันประมูลสมบัติพิสดารจะเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งกว่า วันประมูลสมบัติพิสดารเป็นโอกาสดีที่สุดในการเก็บรอยรั่ว ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากรูปแบบวงเวทถูกขายในราคาที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อถังซานจึงมีความมั่นใจอย่างมากในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ซื้อสมบัติล้ำค่าอะไรเพิ่มเติมก็ตาม แต่ สามหมื่น เหรียญธาตุที่สามารถนำออกไปได้ทำให้เขาร่ำรวยแล้ว น่าเสียดายที่สมบัติหายากเหล่านั้นมีราคาแพงมาก เมื่อเทียบกับรูปแบบสายเลือดแล้วมันช่างไร้ค่า ถ้าไม่ใช่เพราะกระบวนการผลิตนั้นยากเย็นจริงๆถังซานก็อยากทุ่มเทผลิตมันให้มากขึ้น สิ่งนี้เป็นทางเลือกที่ดีในการสะสมทุนให้แก่มนุษยชาติ ดวงตะวันค่อยๆขึ้นที่ขอบฟ้าอันไกลโพ้นแต่สถานที่ประมูลขนาดใหญ่ยังคงมืดมน ออร่าแห่งการสังหารและนองเลือดซึ่งปะปนกับออร่าแห่งความโชคร้ายไม่ได้จางหายไปไหน ตืดตืดตืดเมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้นสามครั้งติดต่อกัน เป็นสัญญาณว่าการประมูลของวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถังซานชำระร่างกายครู่หนึ่งและหลังจากกินอาหาร เขาก็พร้อมสำหรับการประมูล หลังจากผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงเสียงสัญญาณก็ดังขึ้นอีกครั้งเป็นเวลาสิบนาที เมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้นเป็นครั้งที่สาม อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรได้เดินเข้าไปในใจกลางสนามกีฬาแล้ว วันประมูลสมบัติพิสดารกำลังจะเริ่ม ผู้ประมูลทุกท่านโปรดเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของทุกท่าน เราจะประมูลสมบัติแต่ละชุดอย่างรวดเร็ว เอาละเริ่มชุดแรก รถเข็นถูกผลักเข้าไปในลานประลอง และผ้าสีแดงที่ด้านบนของรถเข็นก็นูนขึ้นเล็กน้อย แสดงว่าสิ่งของด้านล่างน่าจะเป็นขวดอะไรสักอย่างที่ถูกตั้งไว้ อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรยิ้มและกล่าว สมบัติชุดแรกของวันนี้แปลกและหายากมาก ทุกท่านเชิญชมได้ ตามที่กล่าวไว้มันเปิดผ้าสีแดงทันทีเผยให้เห็นสมบัติด้านล่าง มันเป็นขวดจริงๆและเป็นขวดคริสตัลใสๆซึ่งถูกเจียระไนอย่างประณีต แต่คราวนี้ความสนใจของทุกคนไม่ได้อยู่ที่ขวด แต่เป็นออร่าที่เปล่งประกายออกมาจากด้านใน ซึ่งดูเหมือนจะมีลูกบอลออร่าสีส้มอยู่ภายในนั้น ยิ่งกว่านั้นลูกบอลออร่านี้ไม่สงบมันเด้งไปซ้ายทีขวาทีในขวดคริสตัลดูเหมือนอยากจะออกจากขวดเต็มทน แต่ไม่สามารถออกมาจากในขวดได้ซึ่งแปลกมาก ข้าคิดว่าหลายท่านไม่รู้จักสิ่งนี้ นี่คือวิญญาณ ใช่และต้องมีคำถามตามมาว่านี่คือวิญญาณอะไร อย่างที่ทุกท่านทราบวิญญาณหายากมากและโดยทั่วไปจากพืชพันธุ์ต้นจะเกิดวิญญาณประมาณหนึ่งตนเท่านั้น เมื่อปรากฏวิญญาณใดๆพวกเขาจะถูกเพาะเลี้ยงให้กลายเป็นระดับเทพ และวิญญาณดังกล่าวปกติแล้วจะได้รับภัยพิบัติแห่งสวรรค์ เมื่อผ่านภัยพิบัติสำเร็จก็สามารถเกิดใหม่และกลายเป็นเทพ วิญญาณที่ผ่านการเพาะเลี้ยงด้วยวิธีนี้ล้วนแต่ทรงพลัง แต่ความน่าจะเป็นที่จะผ่านภัยพิบัตินั้นไม่มากนัก ส่วนใหญ่พวกเขาจะถูกทำลายในภัยพิบัติ ในบางกรณีที่หายากมากภายใต้พลังแห่งภัยพิบัติแม้ว่ากายหยาบของวิญญาณนั้นจะถูกทำลาย แต่ภายใต้ภัยพิบัติจิตวิญญาณของวิญญาณนั้นกลับบรรลุระดับจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ การดำรงอยู่แบบนี้เรียกว่าจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณ จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณมีประโยชน์อะไร หากกล่าวง่ายๆแบบไม่อ้อมค้อม สามารถเพิ่มพลังให้จิตใต้สำนึกได้โดยตรงด้วยการกลืนกิน ยิ่งวิญญาณมีพลังมากเท่าไหร่ผลของจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น และจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณนี้สามารถครอบงำผู้ใช้ได้ หากผู้ใช้ไม่แข็งแกร่งพอ พืชที่สามารถกลายเป็นวิญญาณได้โดยทั่วไปย่อมมีรากฐานแข็งแกร่งมาก แม้ว่ายังอยู่ห่างไกลจากระดับราชาวิญญาณก็ตาม แต่ข้าเชื่อว่าสิ่งนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับราชาวิญญาณทุกท่าน ในการพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ การประมูลของเราจะเริ่มที่ราคา ห้าร้อย เหรียญธาตุ ต้องรู้ว่ามีอสูรและวิญญาณไม่มากนัก ที่จะทำความเข้าใจถึงความสำคัญของสิ่งนี้จริงๆ เพราะจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณนั้นหายากมาก และยิ่งกว่านั้นเนื่องจากมันสามารถพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ขุมพลังที่ได้รับจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณส่วนใหญ่จึงเกือบจะกลืนกินมันไปตั้งแต่แรก หากจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณถูกรักษาไว้อย่างไม่เหมาะสม เนื่องจากไม่มีร่างกายให้พึ่งพา มันจะค่อยๆสูญสลายไป จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณที่อยู่ข้างหน้าเขาดูแข็งแกร่งมาก และเห็นได้ชัดว่ามันไม่เป็นที่คุ้นเคย มีขุมพลังเพียงไม่กี่ตัวของสองเผ่าหลักที่รู้ว่า จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณสามารถพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ได้มากเพียงใด เห็นได้ชัดว่าในการขายมีข้อจำกัดบางประการ มิฉะนั้นสิ่งนี้จะไม่ปรากฏในการประมูลสมบัติพิสดาร และบรรดาผู้ที่รู้ผลกระทบของมัน ย่อมรู้ว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้างเมื่อกลืนกินจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณ นั่นคืออาจถูกครอบงำจากจิตใต้สำนึกดั้งเดิม และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการตีกลับของฟันเฟืองวิญญาณหากไม่ระมัดระวังเพียงพอ ดังนั้นแม้ว่าสิ่งนี้จะถูกนำมาใช้เพื่อพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็เป็นดาบสองคมเช่นกัน หกร้อย ผู้ประมูลหมายเลข สองสามเก้า เสนอราคา หกร้อย เหรียญธาตุ เจ็ดร้อย ราคาประมูลของจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณเริ่มสูงขึ้น แต่ความเร็วในการเสนอราคาไม่เร็วเกินไป ท้ายที่สุดนี่เป็นสมบัติพิสดารจากราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย เหรียญธาตุมูลค่าของสิ่งนี้ถูกเสนอราคาจากผู้ประมูลที่รู้จักจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณจริงๆเท่านั้น และการเสนอราคาก็ค่อนข้างอยู่ในการคำนวณผลได้ผลเสีย หนึ่งพันสองร้อย ผู้เสนอราคาหมายเลข สามสามหก เสนอราคา หนึ่งพันสองร้อย เหรียญธาตุ อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรประกาศราคาอย่างจริงจัง ใช่แล้วไม่ใช่คนอื่นที่เสนอราคา หนึ่งพันสองร้อย แต่เป็นถังซาน ถ้ามีใครเห็นเขาในเวลานี้พวกเขาจะพบว่าถังซานกำลังมีความสุขอย่างควบคุมไม่ได้จริงๆ จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณคืออะไร แม้ว่าจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณไม่มีร่างกายและอ่อนแอเพียงใด แต่ก็ยังเป็นจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ที่สำคัญกว่านั้นวิธีที่จะได้รับคุณสมบัติที่แท้จริงของจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณไม่ใช่ผ่านการกลืนกิน ราคา หนึ่งพันสองร้อย เหรียญธาตุนั้นไม่ต่ำอย่างแน่นอน มันเกือบจะสูงพอๆกับราคาแก่นแท้พลังสายเลือดวายุพักปีกทองที่ประมูลไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถังซานคิดว่ามันคุ้มค่ามาก หนึ่งพันสามร้อย หมายเลข สองสามเก้า ประมูล หนึ่งพันสามร้อย เหรียญธาตุ หนึ่งพันห้าร้อย หมายเลข สามสามหก ประมูล หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญธาตุ ถังซานเสนอราคาเพิ่มขึ้นอย่างเด็ดขาดเช่นเคย เป็นการแสดงความต้องการและบอกให้ฝ่ายตรงข้ามล่าถอย แน่นอนว่าหลังจากราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญธาตุคนอื่นก็สงบลง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แร่เหล็กนิลขนาดใหญ่ การพัฒนาจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์นั้นดี แต่ถ้าบอกว่าสมบูรณ์ไร้ผลข้างเคียงก็ค่อนข้างน่าสงสัย เพราะราคาน่าจะสูงกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มาก ยิ่งกว่านั้นอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรไม่ได้ระบุว่าจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณได้มาจากพืชชนิดใด ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้มีความหมายสองประการ ประการแรกคือราชสำนักบรรพชนไม่รู้ว่ามันได้มาจากพืชชนิดใด และอีกประการหนึ่งคือจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณนี้ได้รับมาจากพืชที่ไม่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดมันก็จะลดมูลค่าลง ยกตัวอย่างเช่นหากอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรระบุอย่างชัดเจนว่าสิ่งนี้ได้มาจากพืชที่มีสายเลือดวิญญาณอันดับไม่สูง มูลค่าก็จะต่างออกไป หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญธาตุครั้งที่สาม ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สามสามหก ประมูลได้สำเร็จจู่ๆถังซานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งเขายิ้มด้วยความยินดี ดูเหมือนว่าโชคของเขาไม่ใช่เรื่องโกหกและสมบัติชุดแรกก็มีประโยชน์กับเขามาก นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ ถังซานเจ้าไม่น่าใจร้อนแบบนั้น ข้ารู้ว่าเจ้ามีพรสวรรค์และครั้งนี้ทำกำไรได้มากมายแต่เจ้ายังต้องใช้มันบนความเสี่ยง ในขณะนี้จางห้าวซวนส่งเสียงมา ถังซานเข้าใจทันทีว่าอาจารย์ของเขาไม่เข้าใจเขา แต่เวลานี้เขายังอธิบายกับอาจารย์ไม่ได้ และอาจารย์เองก็กำลังคิดมาก อาจารย์จิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณมีประโยชน์อย่างอื่น ไม่ใช่ผ่านการกลืนกินเท่านั้นเอาไว้ข้าจะอธิบายให้ท่านฟังอย่างละเอียดหลังจากที่กลับไป ถังซานอธิบายสั้นๆ อีกด้านหนึ่งจางห้าวซวนในถ้ำหมายเลขสามสามแปดชะงักไปและกล่าวด้วยความลังเล อืมถ้าอย่างนั้นกลับไปค่อยคุยกัน เดิมถังซานไม่อยากขัดความปรารถนาดีของจางห้าวซวน แต่ถ้าไม่อธิบายอะไรเลยหลังจากที่เขากลับออกไปก่อน หากจางห้าวซวนเอาของไปชำระแล้วดูดซับไปตรงๆก็คงลำบาก มาที่สมบัติชุดที่สองกันเลย เมื่อรถเข็นสมบัติชุดที่สองเลื่อนเข้ามา จะพบว่าขนาดของมันใหญ่มากเมื่อพิจารณาจากผ้าสีแดงที่คลุมอยู่บนนั้น น่าจะมีปริมาตรมากกว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตร สมบัติชุดที่สองของวันนี้เป็นแร่ชนิดหนึ่งข้าเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคุ้นเคยกับแร่นี้ดี มันคือแร่เหล็กนิล มูลค่าของแร่เหล็กนิลนั้นไม่สูงนัก แต่แร่เหล็กนิลขนาดใหญ่และคุณภาพดีเช่นนี้ ข้าเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก ขณะกล่าวอสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรยกผ้าสีแดงที่คลุมสมบัติชุดที่สองขึ้น เมื่อถังซานได้ยินสามคำแร่เหล็กนิลเขาก็ไม่สามารถปิดบังความประหลาดใจที่แสดงออกบนใบหน้าได้ ในตอนแรกในร้านค้าเล็กๆของโรงเรียนกู้คืนเมื่อเขาคว้ารอยรั่วครั้งแรกเขาซื้อก้อนหินปูถนนสีดำ พูดให้ถูกมันคือแร่ทองคำดำแร่ที่อสูรและวิญญาณในโลกนี้ไม่รู้จัก แร่เหล็กนิลได้รับการขัดเกลาให้เป็นแร่ทองคำดำผ่านการหลอมที่อุณหภูมิสูง ซึ่งมีคุณสมบัติทะลุทะลวงและทำลายล้างสูง ในตอนเริ่มต้นถังซานซื้อแร่เหล็กนิลจากตลาดเพื่อสร้างอาวุธลับต่างๆให้กับพวกพ้องของเขาและเขาคาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นโลหะชนิดนี้ในวันประมูลสมบัติพิสดาร ผ้าสีแดงถูกยกขึ้นและแร่เหล็กนิลขนาดใหญ่ปรากฏสู่สายตาของผู้ประมูลทั้งหมด นี่คือแร่เหล็กนิลที่สมบูรณ์มาก มันมีปริมาตรเกือบสองลูกบาศก์เมตรและทั้งก้อนเป็นสีดำสนิทซึ่งสัมผัสได้ว่าภายในมีความเคลื่อนไหวบางอย่าง แร่เหล็กนิลที่เขาเคยซื้อก่อนหน้านี้ ก้อนที่หนักที่สุดหนักกว่า สิบ กิโลกรัม และก้อนที่อยู่ข้างหน้าเขาหากประเมินตามความรู้เกี่ยวกับแร่เหล็กนิล มันน่าจะหนักหลายตัน ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมก่อนหน้านี้จึงมีอสูรหมีหลายตัว ผลักรถเข็นเข้าไปที่กลางสนามกีฬา แร่เหล็กนิลขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งและนี่เป็นแร่เหล็กนิลขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มันได้รับการทดสอบด้วยตนเองจากขุมพลังระดับราชา เขาสัมผัสได้ว่ามันมีพลังงานพิเศษบางอย่างประกอบกับขนาดที่ใหญ่มากของมัน ตอนแรกเขาสงสัยว่าแร่เหล็กนิลก้อนนี้ มีแนวโน้มจะเกิดจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณ การเกิดจิตใต้สำนึกแห่งวิญญาณหมายความว่า มีโอกาสมากที่จะเผชิญกับภัยพิบัติและแปรสภาพเป็นวิญญาณ และมีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้ดำรงอยู่ระดับราชา ด้วยเหตุนี้มันจึงถูกส่งมาที่นี่ เพื่อใช้เป็นสมบัติพิสดารในการประมูล ราชสำนักบรรพชนรับรองได้ว่ามีพลังงานผันผวนอยู่จริง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะบ่มเพาะเป็นวิญญาณได้หรือไม่ เราต้องขอให้แขกผู้มีเกียรติตัดสินเอง ราคาเริ่มต้นคือ สามร้อย เหรียญธาตุ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้มีความเสี่ยงมากกว่าเดิม ดังนั้นราคาเริ่มต้นจึงต่ำมากเช่นกัน แร่เหล็กนิลไม่ใช่ของหายากในทวีปนางฟ้า และราคาก็ไม่สูงต่อให้บ่มเพาะได้จริงจะมีมูลค่าแค่ไหนกันเชียว แต่หากมีค่ารับใช้เป็นวิญญาณระดับนี้จะเป็นอย่างไร หากเป็นเช่นนั้นได้จริง สามร้อย เหรียญธาตุก็คุ้มค่า ท้ายที่สุดแล้วมันคือขุมพลังระดับราชา อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ที่จะเกิดราชาวิญญาณนั้นน้อยมาก แถมมันยังต้องเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติอีก การข้ามผ่านภัยพิบัติมันง่ายซะที่ไหนกันละ อีกอย่างแร่เหล็กนิลเองก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแกร่งในสายตาของอสูรและวิญญาณ ดังนั้นเมื่ออสูรจิ้งจอกสาวพิธีกรประกาศราคาเริ่มต้น ก็เกิดความเงียบสงัดไม่มีผู้ประมูลคนใดเสนอราคาสำหรับแร่เหล็กนิลนี้ เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรอดขมวดคิ้วไม่ได้ จากความรู้สึกส่วนตัวของนางนางไม่คิดว่ามีอะไรต้องเสียหากส่งแร่เหล็กนิลก้อนนี้มาประมูล และราคาสามร้อยเหรียญธาตุก็ไม่ถือว่าสูง แต่ใครกันจะโง่ใช้เหรียญมากมายกับสิ่งนี้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นแร่เหล็กนิลที่ใหญ่ที่สุดที่ขุดได้ในประวัติศาสตร์ นางกล่าวอีกครั้ง แร่เหล็กนิลนี้ผ่านการทดสอบความแข็งและพบว่ามันแข็งกว่าแร่เหล็กนิลที่เคยมีการค้นพบ จะเห็นได้ว่าคุณภาพของมันนั้นแข็งแกร่ง เมื่อผ่านการขัดเกลาแล้วต้องมีความทนทานอย่างมาก นั่นจึงเป็นโอกาสดีที่จะสามารถเอาชนะภัยพิบัติได้ ทว่าลานประมูลยังคงเงียบสงัด ใครก็ตามที่สามารถเข้าร่วมการประมูลได้ ย่อมเป็นผู้ที่มีวิจารณญาณรอบคอบ และการประมูลสมบัติพิสดารนั้นแตกต่างจากการประมูลเมื่อวาน ในวันประมูลสมบัติพิสดารมักจะมีกรณีการซื้อขยะในราคาสูง แน่นอนว่ามีบางกรณีที่โชคดีเจอรอยรั่ว อย่างไรก็ตามวันประมูลสมบัติพิสดารมักจะไม่ดีเท่ากับวันประมูลสมบัติจิตวิญญาณในวันแรก และเลวร้ายยิ่งกว่าหากเทียบกับการประมูลสมบัติศักดิ์สิทธิ์ในวันสุดท้าย ดังนั้นเมื่อพิจารณาถึงการประมูลในวันถัดไปช่วงเวลาในการประมูลสมบัติพิสดารจึงค่อนข้างแย่และไม่ใช่เรื่องแปลกหากพบเจออะไรมากมาย ที่ยากจะตัดสินว่ามันมีค่าหรือไม่ สามร้อยเหรียญธาตุผู้ประมูลหมายเลขสามสามหกเสนอราคาแล้ว อสูรจิ้งจอกสาวพิธีกรได้เตรียมนับถอยหลังเพื่อให้สมบัติชุดนี้ผ่านไป เพียงแต่มันไม่คิดว่าผู้เสนอราคาที่ปรากฏบนหน้าจอคริสตัลต่อหน้ามัน จะเป็นหมายเลขสามสามหกที่เคยชนะประมูลก่อนหน้านี้ ไม่คิดว่าจะมีคนประมูลสิ่งนี้ นี่คือความคิดในใจของผู้ประมูลจำนวนมากในขณะนี้ ใช่แล้วเป็นถังซานที่เสนอราคา หากคำนวณราคาจากปริมาณทั้งหมดเพียงอย่างเดียว แร่เหล็กนิลก้อนนี้มีมูลค่าสูงกว่าราคาที่ควรจะเป็นถึงห้าเท่า และไม่คุ้มกับสามร้อยเหรียญธาตุ แต่เมื่อถังซานฟังการแนะนำของพิธีกร เขาก็พร้อมที่จะเสนอราคา ถ้าไม่ใช่เพราะกลัวว่าผู้ประมูลรายอื่นจะรู้ทันและแข่งขันกับตัวเอง เขาจะเสนอราคาตั้งแต่ทีแรก คงมีเพียงผู้ที่เข้าใจอย่างถ่องแท้เท่านั้นที่รู้ว่ามันทำอะไรได้สามร้อยเหรียญธาตุครั้งที่หนึ่ง สามร้อยเหรียญธาตุครั้งที่สอง สามร้อยเหรียญธาตุครั้งที่สามขาย อสูรจิ้งจอกน้ำเงินสาวพิธีกรไม่รอช้า รีบจบการประมูลลงอย่างรวดเร็วทำให้ถังซานได้สมบัติที่เขาต้องการอีกครั้ง การชนะประมูลต่อเนื่องสองชุดแม้จะไม่ใช่สิ่งที่มีค่าเป็นพิเศษ แต่หมายเลขสามสามหกได้รับความสนใจจากผู้ประมูลจำนวนมาก การประมูลดำเนินต่อไปและสมบัติพิสดารชุดต่อต่อไปนั้นแปลกจริงๆ อย่างเช่นอุกกาบาตที่ไม่รู้จักซึ่งตกลงมาจากท้องฟ้า ภายในมีพลังชีวิต ซึ่งกำเนิดจากมหาสมุทรสีครามไร้ขอบเขต และไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรเป็นต้น อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มีค่าเพียงเล็กน้อยในสายตาของถังซาน แต่สมบัติเหล่านั้นก็ถูกขายในราคาสูง ถังซานไม่ได้เคลื่อนไหวแม้ว่ามันจะมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานแล้วเขาสามารถระบุได้ว่านี่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสม ที่สำคัญกว่านั้นถังซานรู้สึกได้ว่า ความผันผวนของพลังจิตวิญญาณไม่สมดุลกับพลังชีวิต พลังชีวิตนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ความผันผวนของพลังจิตวิญญาณนั้นอ่อนแอมาก ซึ่งหมายความว่าแม้ว่าสิ่งมีชีวิตในนั้นจะมีความแข็งแกร่ง แต่ก็มีความเป็นไปได้ยากที่จะเกิดสติปัญญา อย่างมากที่สุดก็เป็นได้แค่อสูรดุร้าย ไม่น่าจะใช่อสูร